มะนาวโห่นะครับเป็นอีกหนึ่งเบอร์รี่ดีๆของไทยลูกสุกหนึ่งลูก
ค่ะ
มีประโยชน์เท่ากับลูกดิบหนึ่งร้อยลูก
โอ้
สินค้าแปรรูปนะทุกวันนี้ประมาณยี่สิบอย่าง
โอ้โห
ไม่รวมเมนูขนมเครื่องดื่มนะครับ
เอาแล้วถ้ารวมแล้วเบ็ดเสร็จ
ให้เลยร้อยหนึ่ง
ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่ศิริสมปองค่ะ บ้านสวนมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะ จังหวัดสมุทรสงครามนะคะ เป็นผลไม้เล็กจิ๋วนะคะ แต่สามารถแปรรูปได้หลากหลายมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไปตามหาพี่เจ้าของสวนกันนะคะ ตอนนี้เจอแล้วนะคะ กับเจ้าของสวนค่ะ พี่ทศสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อทศเจริญช่างนะครับผมตอนนี้เราอยู่กันที่สวนมะนาวโห่ลุงสิริจังหวัดสมุทรสงครามครับผมแล้วก็อันนี้ผมมาดูแลต่อจากรุ่นคุณพ่อคุณแม่แล้วก็มาทำตัวสวนมะม่วงหาวมะนาวโห่ครับผม
อ๋อ งั้นที่ชื่อสวนว่าสิริสมปองอันนี้ชื่อคุณพ่อใช่ไหมคะ
ครับผม ใช่เอาชื่อคุณพ่อคุณแม่มารวมกันคือชื่อสวนเนี่ยสวนมะนาวโห่ลุงสิริอ่าส่วนชื่อแบรนด์ชื่อตาสินค้าเนี่ยชื่อศิริสมปองเป็นการเอาชื่อคุณพ่อคุณแม่มารวมกันครับผม
อ๋อ อ๋อ แล้วผลไม้เล็กแค่นี้ทำไมชื่อยาวๆคะ
อ่ะจริงๆมันยาวมากกว่านี้อีกนะใช่มันคือมะม่วงไม่รู้หาวมะนาวไม่รู้โหแต่คนทั่วไปจะเรียกว่ามะม่วงหาวมะนาวโหหรือบางทีก็เรียกว่ามะนาวโห
หรอ อ่า เพราะอะไรคะ
เพราะอะไรคือต้องบอกว่าชื่อเนี่ยเราไม่ได้ตั้งเองนะแต่เป็นชื่อผลไม้ที่ปรากฏชื่ออยู่ในวรรณคดีไทยเรื่องนางสิบสองที่ว่าเป็นผลไม้ของนางยักษ์
อ่า อ๋อ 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 นางยาชอบกินเหรอคะ
อ่า อ่าเป็นเรียกว่าเป็นสมุนไพรของนางยักษ์แล้วกันอ่า
อ่า วันนี้พาไปชมสวนหน่อยได้ไหมคะ
ใช่ได้เลยครับผม
วันนี้ทำไมสวนใหญ่ขนาดเนี้ย
ก็ต้องบอกว่าเราปลูกแล้วก็แปรรูปแล้วเราทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรด้วยครับ
อ่า ทำมากี่ปีแล้วนะคะเนี่ย
ครับผมก็ถ้าตั้งแต่รุ่นคุณพ่อคุณแม่เนี่ยประมาณยี่สิบกว่าปีและส่วนตัวพี่เองเนี่ยมาดูประมาณสิบห้าปีแล้วครับ
แล้วเพราะอะไรถึงเริ่มปลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่
อ่ะตามชื่อสวนเลยคือสวนมะนาวโหลุงสิริคุณพ่อพี่ครับมีปัญหาสุขภาพแล้วกันอ่ะแต่ว่าแกกินแล้วดีกินแล้วดีก็เลยได้เริ่มเอามาปลูกแล้วก็ตัวพี่เองเมื่อประมาณ
อืม อ่า
สิบสองถึงสิบสาม ปีแล้วเรียนปริญญาโททำทีสิสเรื่องนี้แล้วก็กลับมาทำเลย
ตอนนี้เนี่ยเรามีพื้นที่เท่าไหร่คะ
ก็พื้นที่ที่สมุทรสงครามตรงนี้นะครับปลูกไว้ประมาณห้าสิบไร่ครับผม
โอ้โห มีพันธุ์อะไรบ้างคะ
อ่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เนาะเราเห็นทั่วไปขาวๆแดงๆแบบนี้สุกแล้วดำแบบนี้อันนี้เรียกว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่หรือว่าหนามแดงนะครับแต่ว่ามันจะมีอีกพันธุ์นึงออกลูกเป็นสีเขียวครับผมอันนี้เราเรียกว่าหนามพรมครับผมครับ
อ๋อ อ๋อ เคยเห็นสีเขียวเลยอ่ะ
เดี๋ยวพาไปดู
อ้าวพาไปดูหน่อยปกติในท้องตลาดที่เราเห็นขายก็จะเน้นสีแดงเป็นหลัก
อ่า ได้เลย ครับ สีแดงๆทั่วไปทำท้องตลาดเนี่ยเราจะเห็นแต่เขาเอามาทำแช่อิ่มใช่ไหม
อืม แช่อิ่มใช่ไหมคะ
ใช่ใช่แต่ว่าที่เนี่ยเราจะใช้ลูกสีดำๆเนี่ยครับผมมาทำเป็นสินค้าเป็นน้ำเป็นแยมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ อ๋อ แต่ว่าลักษณะต้นเขามีหนามเหมือนมะนาวเลยอ่ะ
ถูกต้องเรียกว่าเป็นพืชที่เป็นเหมือนตระกูลมะนาวมีลักษณะคล้ายๆต้นมะนาวก็คือใบหนามอะไรเงี้ยครับ
อ่า ค่ะ อืม แล้วเริ่มปลูกยังไงคะ ปลูกยากไหม
อ่ะถ้าถามว่าเรื่องปลูกเนี่ยก็ต้องบอกว่ามะนาวโห่เนี่ยมันขยายพันธุ์ได้สองวิธีคือการเพาะเมล็ดกับการตอนกิ่งนะครับผม
อืม อืม ก็คือเอาเมล็ดเนี่ย
ถูกต้องเพาะเมล็ดมันจะมีเม็ดข้างในเหมือนเม็ดแตงโมอันนี้มาเพาะซึ่งอันนี้ใช้เวลาประมาณห้าปีกว่าจะออกลูก
อ่า โอ้โห
ใช่ค่อนข้างนานครับผมหรือว่าถ้าอย่างหนึ่งที่เราเห็นตามร้านต้นไม้เขาแบบตอนกิ่งอย่างนี้แล้วก็มีรากออกมาแบบนั้นเนี่ยถ้าตอนจากต้นที่เขา มีลูกแล้วเขาก็จะมีลูกได้เลยใช่ครับ
งั้นแสดงว่าหนึ่งต้นเนี่ย
ครับ
ต้องปลูกห้าปีเนาะกว่าจะได้ลูก
ถูกต้อง ถูกต้องเลย
แล้วอายุของต้นเนี่ยปลูกได้นานไหมคะ
เป็นไม้ยืนต้นเรียกว่าเป็นไม้ยืนต้นถ้าเป็นเกษตรทั่วไปจะเป็นไม้ล้มลุกพวกแบบกล้วยมะละกอพวกนี้ใช่ไหมพวกนี้มันจะเป็นไม้ล้มลุกแต่อันนี้เป็นไม้ยืนต้นคือปลูกได้ระยะยาวเลยแต่ว่าก็ต้องมีการดูแลอย่างที่เห็นนะครับผมมันจะมีมีหญ้ามีวัชพืชเนี่ยเราต้องดูแลตัดแต่งงั้นถ้าหญ้าเขาคลุมเนี่ยครับผมมันจะตายได้อ่า
ค่ะ ค่ะ โอ้ อืม อ๋อแสดงว่าแต่ละต้นเนี่ยบางต้นอาจจะอายุยี่สิบปีตั้งแต่เริ่มฟาร์มโอ้โห
ถูกต้องถูกต้อง ที่เราบอกว่าต้นเขียวคือออกลูกสีเขียวใช่ไหมอยู่ด้านนี้ด้านนี้ด้านนี้มาเลยมาเลย
อ่า โอ้
นี่แบบนี้เลยนะครับ
นี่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 เขียวมาก
ใช่ ซึ่งถ้าลองสังเกตอะครับด้านหนึ่งจะเป็นสีแดงด้านหนึ่งจะเป็นสีเขียวแต่ถ้ามองต้นมองใบเหมือนกันทุกกรณี
อ๋อ อ้าวแล้วแยกยังไงอะคะ
คือแต่ถ้าสังเกตคือผมอยู่มานานเนาะ
อ๋อ
ลองสังเกตนะ ใบของต้นเขียวอะครับลายจะแหลมๆแบบนี้
อ๋อ
อ่าเห็นไหม ใบมันจะแหลมๆแต่ถ้าใบของต้นแดงใบมันจะมนๆอ่า
คือหัวหัวสุดจะแหลมหรือโค้งเท่านั้นเองอ่า
ถูกต้อง ถูกต้องถูกต้องแต่อันนี้เป็นประสบการณ์นะบางทีมันก็
แล้ว
มองยากเหมือนกันลูกมะนาวโหนะครับผมอย่างที่บอกว่ามันมีขาวมีแดงมีดำเขียวแดงดำคือต้องบอกว่าเราอยากนำเสนอว่ามะนาวโหนะครับเป็นอีกหนึ่งเบอร์รี่ดีๆของไทย
อ่า อืม โอ
เพราะมันคือสีม่วงใช่ไหมพอสีม่วงสีม่วงคือสารต้านมะเร็งหรือว่าต้านอนุมูลอิสระชะลอวัยช่วยลดน้ำตาลลดไขมันได้ดี
้ ค่ะ อืม เดี๋ยวชิมทุกสีเลย
อ่า
จะได้อธิบายให้คนดูว่าเป็นยังไงเดี๋ยวชิมลูกไหน
ได้เลยครับ อ่ะงั้นเริ่มจากสีเขียวเลยแล้วกันอันนี้เป็นของหายาก
อันนี้นี้นี่ก่อน
ถูกต้อง
เขียวแดง
มันมียางนิดนึงครับจะกินได้ไม่อันตรายครับผม
อ่ะกินยางได้เนาะ
กินยางได้ ทำหน้าว่ามันหวานอร่อย
โอ้ย
<laughs>
ไม่เปรี้ยวเลยคุณผู้ชม อ่ะไปต่อค่ะ
โอเคถ้าเมื่อกี้เธอเจอสีเขียวเธอยังตาปิดแบบนี้เธอเจอสีแดง
อ่ะ
ดูเจอสีแดง
เอาแดงแป๊ดหรือแดงบน
นี่ไงเอาแบบเนี้ยได้ได้ได้แล้วเดี๋ยวเราค่อยไปกินดำๆกัน
อ่ะอ่ะ อันนี้นะคะ
อ่า
นี่นะสองสี โอ้ยหวานมากท่านผู้ชมหวานมากท่านผู้ชม
อ่าแล้วทีนี้เดี๋ยวเราไปหาลูกสุกดำๆลองดูดิ
ลูกสุก
อยากให้ดำเข้มๆอ่ะลูกนี้ก็ได้อันนี้ก็ได้อ่ะ
เอา อันนี้ อันนี้นะคะจริงๆกินได้
อ่า อันนี้อยากให้กินเข้าไปทั้งลูกเลยนะเพราะมันเป็นน้ำมันเป็นน้ำแล้ว
อ๋อ อืม
มันมีเม็ดนิดนึงแต่ว่ามันเปรี้ยวแต่ว่ามันชุ่มคอมันไม่ฝาด
อุ้ยลูกสีดำอร่อยอ่ะ
อร่อยไหม
อร่อยอร่อย
มันเป็นเบอร์รี่เลย
รสชาติดีเหมือนคล้ายๆมะขามป้อมที่มัน
ชุ่มคอใช่ครับผม
ชุ่มอยู่ในคอ เออเลิศ แล้วแปลเป็น product ได้ไหมอ่ะ
ก็คืออย่างนี้ดิบๆแบบนี้ครับที่เปรี้ยวจัดๆเนี่ยเราเห็นทั่วไปคือไปทำแช่อิ่มใช่ไหม
อ่ะแช่อิด
อ่าแต่ของที่ร้านเรามีแช่อิ่มเราก็มีครับผมมันมีอบแห้งมีทำน้ำเยลลี่แช่อิ่มไอศครีมเค้กอาหมอาหารต่างๆเยอะแยะไปหมดเลยถ้าสินค้าแปรรูปนะทุกวันนี้ประมาณยี่สิบอย่าง
อืม โอ้โห
ไม่รวมเมนูขนมเครื่องดื่มนะครับ
อ่ะแล้วถ้ารวมแล้วเบ็ดเสร็จ
ให้เลยร้อยหนึ่ง
โอ้โห
โอ้
โอ้โหเดี๋ยววันนี้เราไป แบบเจาะลึกเลยว่าอาณาจักรของพี่ทศเนี่ยทำอะไรบ้างแล้วตูมจะได้กินเมนูอะไรบ้าง
ได้เลย ครับผม วันนี้เมนูพิเศษเตรียมไว้ให้เลยครับผมเป็นผัดไทยมะนาวโห่ครับ
แต่ก่อนไปชิมขอเก็บก่อน
มาถึงสวนให้เก็บให้เต็มตะกร้านี้เลยอ่า
โอเคค่ะวิธีการเก็บมีเทคนิคไหม
ครับผมอ่าถ้าใครมีต้นที่บ้านนะครับถ้าทั่วไปเนี่ยเราเห็นถ้าเด็ดอย่างเงี้ยมันมันเคมันเด็ดมาได้แต่มันจะมียางถ้าเก็บไม่ถูกต้องเนาะเก็บทั้งขั้วเลยครับ
อ่า ทางขั้ว
ตัดทั้งช่อเลยได้
เดี๋ยวนะ
อ่ะตัดตัดเป็นกิ่งอย่างนี้ได้เลยตัดเป็นกิ่งได้เลยได้ได้โอเค
เดี๋ยวนะตัดอย่างนี้เลยใช่ไหมคะ
เลยขึ้นไปก็ได้ค่ะ
เลยขึ้นไปอย่างนี้นะคะโป๊บ
ได้ได้ใช่ อ่าถ้าตัดแบบนี้เห็นไหมยางไม่ออกมาเลอะด้วย
อ๋อ
อ่าแล้วเราใส่ตะกร้าตะกร้าไว้เยอะๆเนี่ยเอาไปแปรรูปมันก็ไม่เลอะเนี่ยถ้าใครดูอยู่ที่บ้านเนี่ยเก็บแบบนี้ยางไม่ออกไม่เลอะสองเก็บได้นานด้วยครับอยู่ได้นาน
ก็ แล้วถ้าสีเข้มแบบนี้
สีเข้มแบบนี้แน่นอนมันเป็นน้ำนะครับเอาไปทำน้ำทำแยม
อ่า โอเค
ต่างๆนี้หรือว่าทำซอสผัดไทยต้องใช้สีดำแบบนี้ครับ
อ่าโอเคก็คือถ้าต้องการใช้น้ำก็เก็บสุกหน่อย
ถูกต้อง
ถ้าอยากได้กรอบๆเปรี้ยวๆจัดๆก็เก็บเป็นแบบลูกดิบ
ครับผม ถูกต้องเลย
นะคะ โอเคเยี่ยมมากเดี๋ยวเราไป
เอาให้เต็มตะกร้าไม่งั้นวันนี้เมนูไม่ออกนะ
อ่าโอเคเราต้องตัดให้เต็มตะกร้านะคะฤดูการเก็บที่ดีที่สุดคือฤดูอะไร
อ่า ออกดอกกุมภาพันธ์
กุมภาอ่า
แล้วก็มาเริ่มแดงๆอย่างเงี้ยรุ่นแรกคือประมาณเมษา
อ่า
แล้วก็มาสุกดำประมาณปลายพฤษภานะครับ
เอาเป็นว่าหน้าร้อนเป็นฤดูการเก็บเกี่ยว
หน้าร้อนเป็นฤดูกาลของเขาถูกต้อง
อ่า แล้วผลผลิตต่อหนึ่งหนึ่งต้นเนี่ยเราได้ผลผลิตเท่าไหร่คะ
หนึ่งต้นได้ประมาณ สามสิบถึงห้าสิบ กิโลกรัม
อู้
อ่าแต่ว่าต้องต้นใหญ่ๆนะ
ข้างหลังเรานะคะเป็นอาณาจักรของแปรรูปจากมะม่วงหาวมะนาวโห่ค่ะพี่ทศเล่าให้ฟังหน่อยมีอะไรบ้างคะ
ครับ ได้เลยครับก็ตรงนี้เลยนะครับผมอันนี้ด้านหลังตรงนี้มีเป็นน้ำมะม่วงหาวมะนาวโห่นะครับแล้วมีเป็นตัว
อ่า
cider จากมะม่วงหาวมะนาวโห่ด้วย
อ๋อ
เป็น cider vinegar เหมือนพวก apple cider แต่เนี้ยทำจากมะม่วงหาวมะนาวโห่เลยครับแล้วเราก็มีแยมมะนาวโห่อ่า
อืม อ่า
น้ำพริกเผามะนาวโห่
โอ้นี่น่าสนใจ
อ่าน้ำพริกนรกมะนาวโห่
อ๋อ
ชาจากผลมะนาวโห่ชาจากใบมะนาวโห่ชาจากดอกมะนาวโห่ใช้ทั้งต้น
โอ้ ทำ ทั้งต้น
อ่า
ใครเป็นคนคิด product ให้คะ
คือต้องบอกว่าในยุคแรกๆเนี่ยสูตรจะมาจากคุณแม่ก่อนแล้วพอหลังจากนั้นที่เราเริ่มเข้ามาทำครับเราก็คือทำสินค้าเนี่ยให้มันตอบโจทย์ลูกค้าได้แบบหลากหลายวัยก็เลยค่อยๆเพิ่มขึ้นมาเรื่อยๆอ่ะอันนี้มะนาวโห่อบแห้ง
อืม อ๋อ มาชิมกันดีกว่านะคะ หนึ่งใน product ที่เราแปรรูป
ครับ
กินได้ทั้งเปลือก
อันนี้ใช่ทั้งหมดเลย
อืม
ก็จะเปรี้ยวๆชุ่มคอใช่ใช่ใช่
อืม อันนี้อร่อยอ่ะเปรี้ยวอมหวานเปรี้ยวหวานไม่มีสารกันบูดไม่แต่งสีไม่แต่งกลิ่นสังเคราะห์
ครับผม ครับผม
อ่านี่คือเสน่ห์อีกอย่างหนึ่งของสินค้าของพี่ทศก็คือ
ใช่
มีความเป็น อินทรีย์
แล้วก็เป็นสินค้าสุขภาพครับผม
สุขภาพด้วยอร่อยมากอร่อยมาก
ใช่ครับ นี่เรามีเป็นส่วนของฟาร์มเป็นคาเฟ่ด้วยอันนี้นะครับเสิร์ฟมาตรงนี้เลยมะนาวโห่สมูทตี้โยเกิร์ตครับผมเมนูขายดีอันดับหนึ่งของที่ร้านเลยครับผม
ตัวนี้เป็น signature
signature เลยครับอ่ะเชิญครับ
โอเคชิมนะคะ อืม โอ้เบอร์รี่มาก
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่ามันคล้ายๆ mix berry
ถูกต้องก็คือมะนาวโห่อย่างที่บอกแล้วก็คือมันอีกหนึ่งเบอร์รี่ดีๆของไทยนะคือสิ่งที่เราอยากนำเสนอเลยครับ
อืม เข้ากันมากเลยอ่ะไม่อยากจะเชื่อว่า มันคล้ายกับเบอร์รี่นำเข้า
ใช่
อืมเยี่ยมหิวแล้ว
หิวแล้ว
ผัดไทยดีกว่าค่ะ
ผัดไทยดีกว่า
ไปค่ะ
กลับไปดูครับ
มาสู่ขั้นตอนการทำผัดไทยค่ะเริ่มต้นก่อนจะทำผัดไทยก็ต้องทำซอสก่อนนะคะ
ครับ
อันนี้คือ วัตถุดิบตั้งต้น
ครับผม
สุดท้ายกลายมาเป็นน้ำแบบนี้
ถูกต้องเลยครับ
ทำได้ยังไงคะกลาย
อันนี้เราเลือกเอาลูกสุกดำๆนะครับผ่านำเมล็ดออกเนาะแล้วก็ถ้าทำที่บ้านเนี่ยเราใช้ปั่นเข้าเครื่องปั่นมาแล้วก็กรองด้วยผ้าขาวบางแบบนี้ได้ก็จะได้เป็นน้ำแบบนี้เลยครับ
อ่า ค่ะ ค่ะ อ่ะขั้นตอนแรกนะคะเราจะต้องผัดหอมแดงให้สุกก่อนนะคะง่ายๆก็คือตั้งไฟอย่าแรงมากถ้าเปิดไฟแรงหอมเนี่ยจะไหม้ก่อนอันนี้เขาจะสุกนะคะ เดี๋ยวดูว่าถ้าหอมเริ่มใส่ก็สุกแล้ว ใส่น้ำ มะม่วงหาวมะนาวโห่ลงไป น้ำปลา จากนั้นก็น้ำตาล น้ำตาลก็ค่อยๆใส่ชิ้นเล็กๆจะได้ละลายง่ายหน่อย เดี๋ยวเราเคี่ยวไปเรื่อยๆนะคะจนกว่าเราจะได้ความเข้มข้นของซอสที่เราต้องการค่ะเพราะว่าผัดไทยเนี่ยถ้าซอสเหลวมากเนาะมันก็จะไม่เคลือบเส้นดังนั้นเราเลยต้องการความเข้มข้นนิดนึงนะคะประมาณนี้ก็ถือว่าโอเคละ เราใส่ถั่วงอกนะคะกุยช่ายหั่นท่อนมีเต้าหู้กรอบทอดมาแล้วนะคะมีกุ้งแห้งนะคะ เดี๋ยวตบท้ายด้วยนี่นะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่ที่เราแช่อิ่มนะคะโอ้น่ากินมากเลยนี่หน้าตาดูดีด้วยสีสันสวยงามเดี๋ยวไปจัดใส่จานแล้วก็ไปชิมกันค่ะ เสร็จแล้วนะคะหน้าตาดูดีมากหน้าตาดูดีแบบดูดีจริงๆชิมเลยละกันนะคะว่าจะแตกต่างจากผัดไทยซอสมะขามเปียกยังไงเนาะ
ครับ อืม
เค็มกุ้งแห้งแล้วก็ได้เปรี้ยวหวานจากมะม่วงหาวมะนาวโห่แปลกใหม่มากเป็นอีกมิติหนึ่งของผัดไทย
คนไทยเนี่ยเราจะชินกับตัวผัดไทยที่เป็นซอสมะขามเนาะมันก็จะเปรี้ยวอีกแบบหนึ่งแต่พอความเป็นเปรี้ยวมะนาวโห่อะครับมันจะเป็นเปรี้ยวธรรมชาติที่มันจะดูบางๆเบาๆอาจจะไม่เหมือนมะนาวซะทีเดียว
อืม อืม
นะครับแต่มันเป็นเปรี้ยวแบบเป็นเอกลักษณ์แล้วกัน
สิ่งหนึ่งที่เป็นเสน่ห์ผมว่าเรื่องสีปกติเราจะคุ้นชินสีน้ำตาลเนาะสีเหลืองเนี่ยหน่อยอันนี้คือได้สีชมพู
อืม อืม
อืมน่ารักมาก พี่ทศมองว่าอนาคตของมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยจะเติบโตได้ยังไง เติบโตได้เท่าไหร่
ปัจจุบันตั้งแต่ที่พี่ดูแลมาเนี่ยมะม่วงหาวมะนาวโห่สำหรับประเทศไทยเนี่ยมันเป็นตลาดที่เรียกว่าเป็น
อืม
niche market เป็นตลาดเฉพาะกลุ่มเลย
อ่า อืม
ซึ่งคนจะมองว่ามะนาวโห่เนี่ยคือพืชสมุนไพร
อืม
มันเลยไม่มีการทำมะนาวโห่ในระดับอุตสาหกรรม พอคนมองเป็นพืชสมุนไพรปุ๊บเป็นเฉพาะกลุ่มปุ๊บมะม่วงหาวมะนาวโห่จึงถูกบริโภคเฉพาะกลุ่มคนที่ดูแลสุขภาพหรือผู้สูงอายุเท่านั้น แต่สิ่งที่สวนมะนาวโห่ลุงสิริศิริสมปองเราพยายามทำเนี่ยเราแปรรูปให้มีความหลากหลาย
อืม
เราถ่ายทอดผ่านการท่องเที่ยวหลากหลายรูปแบบ
อืม
เพื่อจะให้ตอบโจทย์ว่ามะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยมันเข้าถึง all generation
อา
จึงเป็นคอนเซปต์ที่เราทำมาว่าศิริสมปองเนี่ยเป็น all gen enjoy คือทำ product ทำการท่องเที่ยวทำบริการต่างๆเนี่ยให้มันเข้าถึงได้ทุกเพศทุกวัย
อื ม
อันนี้คือในมุมของมะม่วงหาวมะนาวโห่
ใครนะคะที่อยากเรียนรู้การปลูกมะม่วงหาวมะนาวโห่นะคะ อยากจะมาดูสวนท่องเที่ยวนะคะ หรือแม้กระทั่งชิมอาหาร และสามารถซื้อ Product แปรรูปได้ค่ะ ก็แวะมาที่ศิริสมปองได้เลยนะคะมะม่วงหาวมะนาวโห่เนี่ยเป็นผลไม้ที่ชิ้นเล็กมากๆ แต่สรรพคุณนี่อัดแน่นแล้วก็เยอะมากๆเลยนะคะ ครั้งหน้านะคะตุ้มจะพาไปดูวัตถุดิบไทยอะไรที่ไหนนะคะ ก็รอติดตามกันได้เลยค่ะสำหรับวันนี้นะเดี๋ยวตุ้มจะขอตัวไปทานผัดไทยกับพี่ทศก่อนนะคะบ๊ายบาย